ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่ที่มาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับก็มาดูกันนะครับว่าสื่อต่างประเทศนะครับทุกคนให้การคาดการณ์ใครมากันบ้างนะครับก็ในการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ทำการพูดถึงการคาดการณ์แพ็คของนักเตะที่มีมาให้แลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับก็คือสำหรับแพ็คเดิมหรือแพ็คปัจจุบันนะครับก็มีมาทั้งหมด สอง แพ็คตามนี้เลยนะครับก็กำลังจะหมดอายุแล้วคนก็คือวันพรุ่งนี้หลังการอัปเดตนะครับเมื่อเปิดมาก็จะไม่เจอแล้วนะครับสำหรับ สอง แพ็คเหล่านี้นะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าสื่อต่างประเทศนะครับให้การคาดการณ์ใครมากันบ้างคนก็มาเริ่มกันที่สื่อแรกเลยแล้วกันนะครับ สำหรับสื่อแรกคนในภาพหน้าปกนี้นะครับนำทัพโดยเทียโกซิลวาทุกคนแฟรงกี้เดยองนะครับแล้วก็เบลลตินะครับอันนี้คือเป็นภาพหน้าปกของการคาดการณ์สื่อแรกนะครับเป็นแพ็คของ Master Full Star นะครับก็ให้การคาดการณ์ทั้งหมด แปด คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยอาริซอนเบเกอร์ทุกคนแฟรงกี้เดยองนะครับ เทียโกซิลวาทุกคนคูลูเซฟกี้นะครับผมบูโน่กิมไรนะครับผมแล้วก็ซินเชนโกนะครับปิดท้ายด้วยซาอูลและเบลลตินะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อแรกนะครับ ก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้จริงๆนะครับทุกคนอยากแลกใครกันบ้างหรือว่าเล็งใครไว้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และสื่อที่สองก็คือการคาดการณ์มาคร่าวๆเท่านั้นนะครับก็คือเป็นภาพหน้าปกตามนี้นะครับ เป็นแพ็คเดียวกันทุกคนก็คือแพ็คของ Master Full Star นะครับก็นำทัพโดยรูเบนดิอาสจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี นะครับ คนที่สองก็คือหลุยส์ดิอาสจากลิเวอร์พูลก็ตำแหน่งของปีกซ้ายนะครับแล้วก็ปีกขวาอีกหนึ่งคนก็คือคิงลี่โคมองจากเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์คร่าวๆนะครับ และเพิ่มเติมอีกหนึ่งแพ็คก็คือเนี่ยคนเป็น Player Transfer นะครับก็เป็นรูปภาพคร่าวๆประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอุสมานเดมเบเล่ทุกคนที่ย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับตำแหน่งของปีกขวาทุกคนและต่อด้วยกองหน้าตัวใหม่ของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยหน้าเป้าอีกหนึ่งคนก็คือตีมอร์ไวเนอร์นะครับที่ย้ายมาสู่ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับนี่ก็คือเป็นการคาดการณ์คร่าวๆนะครับสำหรับ Player Transfer นะผมการย้ายทีมของนักเตะล่าสุดนั่นเองนะครับ ก็เป็นการคาดการณ์คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ถามว่าไอเทมดาวทุกคนหาได้จากไหนนะครับก็คือรอจัดได้จาก match pass ได้เลยนะครับเพราะว่า match pass ก็มีการรีเซ็ตเช่นกันสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็รอเก็บจาก match pass ได้เลยนะครับผมส่วนใครที่ มีอยู่ตอนนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับว่าเหลือไอเทมดาวเท่าไหร่กันบ้างนะครับทุกคนเหลือเยอะกันบ้างหรือเปล่าหรือแลกไปหมดแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.